สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอครูแพรอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนหนังสือเล่มนี้ต่อค่ะ นะคะ พัฒนาคณิตศาสตร์ นะคะ เด็กๆเปิดมานะคะ ต่อจากคราวที่แล้วนะคะ คราวที่แล้วเราเรียนหน้าเลขสามไปแล้วนะคะ วันนี้มาหน้าเลขสี่ต่อเลยค่ะ เขาบอกว่าเขียนตัวหนังสือตามรอยปะนะคะ รอยปะ ก็คือ หออาหาหาไม่โทห้าหออาหาหาไม่โทห้าสองคำนะคะเด็กๆเด็กๆมานับดูสิคะว่ามีห้าจริงไหม อ่ะกล้วยนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้านะคะ ช่องที่สองอ่ะนับมะม่วงอันนี้คือมะม่วงนะคะหนึ่งสอง สามสี่ห้าหก หอโอกอหก หอโอกอหกนะคะต่อไปมังคุดค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด จอเอเจไม่ตะคูดอเจ็ด จอเอเจไม่ตะคูดอเจ็ดนะคะมังคุดมีเจ็ดผลนะคะต่อไปสตรอเบอรี่ลองนับนะคะหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดทีนี้ก็มาเขียนปอแอดอแปดปอแอดอแปด นะคะมีสตรอเบอรี่แปดผลก็เขียนคำว่าแปด ต่อไปผลอะไรคะเด็กๆส้มนะคะส้มเขียวหวานนะคะมานับดูซิมีกี่ผลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า กอเอาเกาเกาไม่โทเก้ากอเอาเกาเกาไม่โทเก้าเขียนเก้าสองคำเสร็จแล้วทำยังไงคะเด็กๆเสร็จแล้วระบายสีนะคะผลไม้ทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าชนิดนะคะ ตามจินตนาการหรือจะตามของจริงเลยว่ากล้วยสีอะไร มะม่วงสีอะไรมะม่วงดิบสีเขียวมะม่วงมะม่วงสุกก็ต้องสีเหลืองนะคะมังคุดสีอะไรอ่ะสตรอเบอรี่สีอะไร ส้มเขียวหวานสีอะไรเอาให้ตรงกับของจริงเลยก็ได้นะคะเสร็จแล้ว เขียนตามรอยให้ครบเสร็จแล้วชื่อนามสกุลตัวเองของเด็กๆนะคะข้างล่างชั้นอสองทับหนึ่งนะคะใครอสองทับหนึ่งก็เขียนอสองทับหนึ่งใครอสองทับสองก็เขียนอสองทับสองวันนี้เราเรียนแค่หนึ่งหน้านะคะเพราะว่าต้องใช้เวลาในการทำงานนะคะสำหรับวันนี้ครูแพรก็ ให้เรียนหนึ่งหน้าเท่านี้นะคะ อ่าแล้วพบกันใหม่ในคราวต่อไปวันนี้สวัสดีค่ะ